สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้ปุ้ยก็พาท่านผู้ชมเข้าสวนนะคะ ตามคำขออยากให้ถ่ายคลิปในสวนให้ดูเนาะให้ดูผักใช่ไหมนี่นะคะ ต้นมะเขือของเรา เพิ่งจะทำการลิใบนะคะ ไปเมื่อวาน อันนี้ต้นทานตะวันของไทยได้เนี่ยพี่น้องกำลังออกดอกนะคะ ซื้อเมล็ดมา มีอยู่หกเม็ด มีความรู้สึกว่า มะเขือมันออกดอก แล้วมันก็ร่วงแล้วมันก็ร่วงขนาดต้นที่เอามาจากเมืองไทยยังมีหน่วยแค่หน่วยเดียวเองพี่น้อง ปุ้ยก็เลยจะมาทำสูตร ที่เราเคยปลูกกับสวนเก่านะ ก็ทำไปเมาหมอยไป อันนี้ไข่ไก่ เปิด ตอกไข่พี่น้อง ตอกไข่แล้วใส่หมักผงชูรส <laughs> ใส่ไปเยอะๆเลย พี่ใช้เป็นนมถั่วเหลือง เอาไว้ดื่ม กึ่งหนึ่ง นี่ ใส่แรงเยอะ แล้วก็ดื่ม ก็ทำการตีแบบนี้ ปีที่แล้วเราเคยทำคือมันดกนะ แต่ก็ใส่หลายรอบอยู่ เอาละ เราผสมได้แล้วนะคะ เราก็เอามานะคะ ใส่กับน้ำ เราก็ทำการรด ดูสิ ต้นมันจะบแข็งแรง ให้มันหุ่งไป เดินรดแบบนี้ เห็นไหม มันกำลังติดดอกนะคะท่านผู้ชม ปุ้ยก็เลยจะมาบำรุงต้นกล้า สวยไหมล่ะ อันนี้มุมผักบุ้งนะคะ อากาศปีนี้คือแบบมันร้อนๆหนาวๆ ส่วนใหญ่มันจะหนาวตอนกลางคืน ทีนี้ผักไทยมันเลยไม่ค่อยเจริญเติบโตนะคะ ปุ้ยก็อัดคลิปตอนประมาณสองทุ่มนะคะ ถ้าสองทุ่มแสงเขาจะดีหน่อย นะ มีตะคงตะไคร่ อันนี้คือแบบว่าเราไว้ทำเมล็ดพันธุ์เนาะ ก็คือแบบกินไปเรื่อยๆได้ค่ะ อันนี้คือผักปังนะคะ คือจริงๆแล้วถ้ามันเป็นแบบเลื่อยเนาะ มันก็สามารถเลื่อยตามต้นพวกนี้ได้ง่าย ปลูกแยกเดี๋ยวๆมันก็ไม่อยากจะโต เอามาอยู่ตรงนี้เหมือนมันจะโตขึ้นมาหน่อย ส่วนอันนี้รสแรกนะคะ เขาก็เป็นดอกเป็นเมล็ดพันธุ์ให้เราละ อันนี้จะเป็นพริกสเปนเห็นไหม ส่วนอันนี้จะเป็นพริกของไทยเรานะคะ กำลังเริ่มติดหน่วยนะคะ ท่านผู้ชมดูนะคะ ดูสีเขาชัดๆ ดูอันนี้คือแบบ อือหือ น่ากินเนาะ มันก็จะมีหลากหลายสีมาก ตรงไหนมันใหญ่มันงามมันก็งามค่ะพี่น้อง เห็นไหมคือดูสีเขา สีแบบสีดำๆสีช็อกโกแลตสีออกแบบสีม่วงม่วง เอ้ยมันสีงามค่ะ ดู นี่แหละค่ะปุ้ยจะพาท่านผู้ชมเดินดูนะคะสวนพริกของปุ้ย ท่านผู้ชมดูความ ความสีของเขานะคะ มีหลากหลายสายพันธุ์ ดูชัดๆพี่น้องงามบ่ เดี๋ยววันไหนนะ จะทำคลิปเก็บกิน <laughs> โชว์ คือปุ้ยปลูกแต่แนวฝั่งทางนี้นะคะ แนวฝั่งต้นลมไม้ส่วนแนวติดนู่นไม่ได้ปลูกอะไรนะคะ ก็ทำการไถกบดิน เตรียมพร้อมสำหรับปีหน้า ดูสิ ดูความสีของพริก อันนี้น่าจะเป็นพวกต้นพริกเผ็ดที่สุดในโลกนะ ที่กำลังออกดอกอยู่นะพี่น้อง คือตอนแรกหญ้ามันเยอะเอาไม่ทันพี่น้องเอ้ยเฮ็ดซ้ายกับหญ้าขึ้นขวาเฮ็ดขวากับหญ้าขึ้นซ้าย อันนี้ผักบุ้งแก้วนะคะคอยดู เขาจะเลื้อยเป็นอย่างที่เราคิดไหม การที่มันบ่ใหญ่บ่ดกพร้อมกันก็ดีคือกัน เพราะว่าเก็บบ่ทัน <laughs> เก็บไม่ทันนะคะ ดูสวยไหมล่ะ ปลูกผักบุ้งนะคะ เขากำลังเริ่มฟื้นโน่นน่าจะมีกินจนถึงเดือนธันวาพุ่นแหละปุ้ยว่า เพราะว่าปุ้ยปลูกไว้แถบแถบต้นข้าวโพด ข้าวโพดก็น่าจะได้กินฝั่งทางนี้ ส่วนฝั่งทางนี้ก็ปลูกเฉยๆนะคะ ว่ามันหวานช้าแล้วไง ดูพี่น้องจะให้ดูผักบุ้ง ผักบุ้ง ยอดอวบๆสวยๆ ท่านผู้ชมจะเห็นได้ว่า เหมือนดินมันแตกๆใช่ไหม แต่จริงๆแล้วข้างล่างเขาอุ้มน้ำนะคะ ดูผักบุ้ง ดูยอดเป็นตากินบ่พี่น้อง เนี่ย ถ้ายางเบิงพริกมีหลากหลายสายพันธุ์หลากหลายชนิดเลยค่ะ ไผมัก <laughs> มักเบิ่งการชมสวน เดี๋ยวช่วงใดสิจะเก็บบักพริกนะคะ สิพามาเก็บเห็นไหม คือความที่แบบสีมันละมุนนะคะ สีมันสวยแต่ละต้นเนี่ย คือสีเขามันไม่เหมือนกันเลยนะปุ้ยจะบอก <laughs> เห็นไหม มันมีความสวยแตกต่างกันออกไป ถ้ามันเป็นส้มเขียวๆนี่มันก็เป็นตั้งแต่ช่วงแบบออก มันจะเป็นแบบ มีความที่แบบว่า เออ ถ้ามันเป็นสีนี้นะคะ มันก็จะเป็นสีนี้ ถ้ามันเป็นสีเขียวตอนออกมา มันก็เป็นสีแบบนี้ เบิ่งทั้งต้นทั้งแถบ มันก็จะเป็นสีเขียวไปเลย แต่ถ้าแต่มันมาแบบสีออกม่วงๆสีเขียวแบบนี้ มันก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เห็นไหม กินอร่อยนะคะ นี่ปุ้ยก็จะรอแบบว่าให้มัน ให้มันแดง เพราะว่าปุ้ยไม่มีพริกแดงเลยนะคะ ไม่มีพริกสดเลย ส่วนพันธุ์นี้ มันไข่พริกทอดคือกันนะพี่น้อง แต่ว่ามันสิเผ็ดเด้นี่ ใช้กินแทนพริกหยวกได้นะ เอาไปผัดนะ ดูสิ สีมันสวยขนาด ดูรูปทรงมันบักพริกพี่น้อง เป็นตาเอาไปปลูกเป็นไม้ประดับไหมล่ะ ปลูกใส่กระถางงามๆเห็นไหม อันไหนเป็นสีม่วงสวยๆอย่างงี้ก็สีม่วง อู้ my god ร่วง <laughs> จับนิดเดียว ดูสิ ดูความสีพอมันสีแบบนี้มันก็สวยไปอีกแบบ พริกหวานก็มีนะคะ ต้นเตี้ยๆ ลูกดกลูกใหญ่ พริกทอดก็เก็บไปไม่รู้กี่รอบแล้ว เห็นไหมพริกหวานค่ะ พริกหวานสเปนหน่วยบักเอฟเลยค่ะพี่น้องต้นเตี้ยๆแต่ก็มีหน่วยนะคะ พาเดินชวนชมพริก ย่างแต่กับบักพริกนี่ก็หลายนาทีเกิบคือกันนะพี่น้องเห็นบ่ อันนี้จะเป็นพันธุ์พริกทอดเนาะ อันนี้เห็นไหม นี่ พี่น้องดู ต้นเตี้ยๆ เราก็ เห็นพริกสุกแล้ว พอมันสุกแล้วมันก็เป็นสีแดงค่ะ <laughs> ดู พันธุ์สีขาวก็มีนะคะ มันคือมีหลากหลายสีแถเบิงพี่น้องสีนี้คือสวยเนาะ เดี๋ยวรอสุกนะคะ จะเก็บทำพันธุ์ พอสุกแล้วก็เป็นสีแดงสวยอย่างนี้เลย ไปเอ้ย ดูอันนี้จะเป็นสีม่วงแบบ ม่วงสวย นี่ พันธุ์นี้ก็จะออกแบบขาวๆเนาะ หลังจากนะคะที่พาท่านผู้ชมนะคะ เดินชมสวนนะคะ ของเราเรียบร้อยแล้วนะคะปุ้ยก็จะเก็บผักกลับบ้านค่ะพี่น้องมันได้เวลากลับบ้านแล้ว นี่ก็จะเป็นผักสลัด อันไหนกินไม่ทันเราก็จะไว้ให้แบบว่าเป็นดอกนะคะ จริงๆแล้วเนี่ย เราสามารถเอาไปให้ไก่กินได้ แต่ปุ้ยจะไว้ทิ้งที่นี่แหละเป็นปุ๋ย เราก็จะได้ผักสลัด ก่อนกลับบ้านเราก็เด็ดผักไปสักหน่อย มีความว่า อยากกินอะไรนะ น้ำยาขนมจีนหรือเปล่านะคะปุ้ยก็จะเก็บผักติดนะ จากเล็กจากน้อย ผักชีซองหนึ่งมันได้แค่นี้แหละค่ะพี่น้อง ไปลองหักแบบนี้ดูว่าเผื่อมันจะ แตกให้เฮากินหรือเปล่า <laughs> ผักกาดขาวพวกกวางตุ้ง นำมาเด็ดผักบุ้ง นี่ดูสิ เศร้า เศร้าน้ำปลาแดกคือสิแสบคือกันนะถ้าขี้คร้านเฮ็ดน้ำยา ลวกผัก